บ้าบอลไทย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกครั้งนะครับกับวงการข่าวสารฟุตบอลไทย ครับวันนี้ก็มาพบกับข่าวสารที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยนะครับในวงการฟุตบอลอาเซียนนะครับก็พี่เหงียนของเรานะครับ มีข่าวออกมาว่าจะขยายพันธุ์แข้งโอนสัญชาติเข้ามารับใช้ทีมชาติเวียดนามนะครับโดยเฉพาะแข้งจาก ชาติบราซิล ที่ประสบความสำเร็จกับ ราฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินนะครับที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในอาเซียนคัพนะครับแต่ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับทำให้ เจ้าตัวเนี่ยขาหักไปสองท่อนนะครับ ซึ่งนายเจินก๊กตวนรองประธานสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ นะครับในก็ได้กล่าวในงานฉลองแชมป์อาเซียนคัพหรือว่า เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ว่า เวียดนามจะยังคงเรียกตัวผู้เล่นแปลงสัญชาติเสริมทีมต่อไป หากพวกเขาตรงตามกฎหมายและข้อกำหนดสมาพันธ์ เราจะไม่มีการจำกัดจำนวนผู้เล่นที่ผ่านการแปลงสัญชาติเข้ามาในทีม โดยผู้เล่นที่อยู่ในประเทศเวียดนามจะได้รับสิทธิ์ก่อน ครับซึ่งลิสต์รายชื่อแข้งต่างชาติที่สามารถโอนสัญชาติเข้ามารับใช้ทีมชาติเวียดนามได้ ก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับมีประมาณเก้ารายนะครับจากรายงาน ซึ่งมีแข้งบราซิเลียนถึงสามรายนะครับก็จะมีเฮนดิโอกองกลางจากนำดิน จิโอวันเน่มักโจจากฮองลินฮาติน ยานเคลซิโอเซนเตอร์เซนเตอร์แบ็กจาก บิคาเมกบินเยืองนะครับบินเดือง อ่าและก็ แข้งลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสก็คือเจสันเพนดองปีกซ้ายจากคงฮานฮานอย อ่าและแข้งลูกครึ่งเวียดนามสหรัฐอเมริกาก็คือคาย โอลาน่าโอลาน่าเซนเตอร์แบ็กจากฮานอยเอฟซี และแข้งลูกครึ่งเวียดนามอ่าเยอรมนีก็คือเคนเนตชมาย จากสโมสรไฟบวก และแข้งลูกครึ่งเวียดนามแคนาดาก็คือเทเลอร์เจมส์ไทย สโมสร วีคอปเวอร์เอฟซี และแข้งลูกครึ่งเวียดนามออสเตรเลียก็คือคาลินเหงียนจากสโมสรเวลลิงตันโอลิมปิก แข้งลูกครึ่งเวียดนามแคนาดา ไพรีลาโม จากสโมสรกวางนำนะครับนี่ก็คือ แข้งลูกครึ่งและก็แข้งต่างชาติที่สามารถมาเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามได้ก็ถือว่า หลายๆชาติในอาเซียน เริ่มที่จะใช้บริการแข้งโอนสัญชาติและก็แข้งลูกครึ่งนะครับเพื่อความสำเร็จของชาติของตัวเอง และอีกข่าวหนึ่งสำหรับวงการฟุตบอลอาเซียนที่มีข่าวสั่นสะเทือนมาถึงวงการฟุตบอลไทยเราโดยตรง นะครับก็คือข่าวของกัมพูชา ที่จะมีการจัดฟุตบอลคิงคัพ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับฟุตบอลคิงคัพจริงๆ ที่กัมพูชาเนี่ย จะมีการจัดฟุตบอลสี่เส้านะครับภายใต้ชื่อว่าคิงคัพสองพันยี่สิบห้า โดยสมาคมฟุตบอลกัมพูชาเนี่ยเตรียมจัดแข่งขันฟุตบอลคิงคัพหรือว่าฟุตบอลสี่เส้าของเขาเนี่ยในช่วงฟีฟ่าในช่วงฟีฟ่าเดย์ ซึ่งใช้ชื่อรายการว่าคัมบูเดียคิงคัพฟังไม่ผิดว่าคิงคัพจริงๆซึ่งรายการคิงคัพเนี่ยเป็นชื่อรายการฟุตบอลของไทยเรานะใช้มาเจ็ดอ่า ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว นะครับ ก็ ไม่น่าจะมีชาติไหนนะครับมาจะมาใช้ชื่อซ้ำกับ รายการของไทยเรานะครับที่ใช้มาอย่างยาวนานนะครับแต่พี่เขมรนะครับหรือว่ากัมพูชาเขาเนี่ย ไม่น้อยหน้าจริงๆนะครับของวงการเคลม จะเหมือนเราไว้ได้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่มวยไทยมาแล้วนะครับมวยไทยกุนขแมร์ก็คิดว่าเป็นมวยของเขา นะครับอันนี้ยังมาเอาฟุตบอลอีกมาเอาชื่อรายการฟุตบอลที่ไทยเราใช้มาอย่างยาวนาน นะครับไปใช้เป็นรายการของเขาอีก อ่าและจะแล้วก็จะเตรียมเชิญไทยเราไปเตะด้วยอ่าเชิญไทยเชิญเวียดนามไปเตะนะครับฟุตบอลสีเศร้าของเขา นะครับอ่าถือว่า น่าเกลียดเกินไปนะครับถ้าจะใช้คำว่าคิงคัพจริงๆนะครับมันจะเหมือนจะเหมือนอะไรกันขนาดนั้นนะครับอันนี้คิดพี่เป้านึกว่าเป็นข่าวเล่นๆนะครับที่พูดกันใน เฟซบุ๊กหรือว่าเพจต่างๆแต่ก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่า สมาคมฟุตบอลของของกัมพูชาเนี่ย เตรียมที่จะจัดการแข่งขันนี้จริงๆนะครับถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็ถือว่า มันถือว่าก็น่าเกลียดครับใช้ชื่อซ้ำกับของไทยเรานะชื่อซ้ำกันก็ถือว่าเราใช้มาอย่างยาวนานห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย ก็ไม่มีชาติไหนที่มาใช้ซ้ำนะครับ อันนี้ก็ติดตามกันต่อๆไปนะครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ของรายการ King Cup ของกัมพูชา ข่าวสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับช้างศึกไทยเรานะครับที่ มีตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจเกิดขึ้นของทัพช้างศึกนะครับก็ก็คือ เคนเนตดูเกานะครับแข้งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ อาจจะสามารถเล่นกับทีมชาติไทยได้นะครับแต่ตอนนี้เคนเนตดูเกาเนี่ย ยังเป็นแข้งของทีมชาติออสเตรเลียอยู่ นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเคยเล่น ให้กับทีมชาติออสเตรเลียนะครับแต่ เคนเนตดูเกาเนี่ยพอสืบไปสืบมาเจ้าตัวมีสายเลือดของทีมชาติไทย นะครับโดยคุณแม่นะครับของเจ้าตัวเนี่ย เป็นชาวอุดรธานี นะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นกับทีมชาติไทยเราได้แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าเคนดูเคนดูเกาเนี่ยลงเล่นกับ ทีมชาติออสเตรเลียไปแล้วนะครับ แต่ มันก็มีข้อยกเว้นนะครับซึ่งเป็นกฎใหม่ของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า กรณีของเคนเนตดูเกาเนี่ยก็เข้าเกณฑ์ในข้อที่สองนะครับก็คือนักเตะที่อายุ เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและเล่นให้กับทีมชาติเดิม เกิน สาม นัดต้องเว้นระยะห่างจากการเล่นให้กับทีมชาติเดิมเป็นเวลา สาม ปี โดยแมตช์ที่ลงเล่นก่อนหน้านั้นต้องไม่ใช่ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย หรือแข่งขันชิงแชมป์ทวีปรอบสุดท้ายอย่างเช่น เอเชียนคัพยูโรหรือว่าโคปาอเมริกานะครับ ในกรณีของดูเกาเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปแล้วห้านัดนะครับโดยนัดสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุเขาอายุได้ ยี่สิบแปด ปีเป็นเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติจอร์แดนเมื่อวันที่สองมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสอง เล่นแค่เฉพาะครึ่งแรกนะครับตามรายงานซึ่งหมายความว่าเขาจะสามารถเล่นกับทีมชาติไทยได้ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าอาจจะครบสามปีเว้นระยะ สุดในแมตช์สุดท้ายนะครับที่ลงเล่นกับทีมชาติออสเตรเลีย ก็เว้นครบรอบสามปีพอดีและนี่ก็จะเป็นข้อที่จะสามารถทำให้เคนเนตดูเกาเนี่ยสามารถมาเล่นกับทีมชาติไทยเราได้และถ้า มาซาทาระอิชิสนใจในตัวของเคนเนตดูเกาจริงๆนะครับอยากให้มาเล่นกับให้กับทีมชาติไทยก็ต้องประสานงานกับสมาคมฟุตบอล ยื่นเรื่องอุทธรณ์พิจารณาเป็นกรณีพิเศษนะครับถึงฟีฟ่าแจ้งว่านักเตะ จะมีคุณสมบัติพร้อมที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยทุกประการนะครับเนื่องจากผ่านเกณฑ์ เปลี่ยนทีมชาติเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเคนเนตดูเกาสามารถมาเล่นกับทีมชาติไทยได้ ก็จะสามารถมาเพิ่มประสิทธิภาพในแผงกองหลังให้กับทีมชาติไทยได้ มาประสานงานกับเอเลสดอเลาะพันษาเฮวิบูล โจนาธานเข็มดี เพียดลฉ่ำรัศมีและคนอื่นเพราะ เคนเนตดูเกาเนี่ยนอกจากเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับก็จะสามารถเป็นเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้อีกนะครับก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยเราได้ นะครับนี่ก็คือข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยและวงการฟุตบอลอาเซียนนะครับที่พี่เป้าหยิบมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็ขอขอความร่วมมือนะครับเพื่อนๆกด ถูกใจกดติดตามให้กับพี่เป้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย